สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่ร้านนิดยำสดพิกัด ตลาดนินจาอมตะชลบุรีนะครับ วันนี้ ทางร้านก็ จัดเต็มเช่นเคยครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาไม่สามารถไปถ่ายได้นะครับ เพราะว่า พายุเข้า แต่ทางร้านขายนะครับ เพราะว่าทางร้านมีเต็นท์เนาะ ให้ชมวัตถุดิบกันก่อนครับนี่ ปลาหมึก หอย
พี่แนนใช่ไหมลูก
มาชมกันต่อครับเมื่อสักครู่ 6 นาฬิกาพอดีเป๊ะนะครับเคารพธงชาติ หอยแครงแซลมอน ที่นี่มีถึง 6 ไข่ด้วยกันนะครับ
ของพี่แนน
ไข่แมงดาก็มี ข้าวยำแหนมคุกก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
คุณบีค่ะคุณบียำแหนมบอกแฟนพี่นะ มาม่าเผ็ดกลางใส่ถ้วย
ให้ชมเมนูครับนี่
พี่ดูน้องบีให้หน่อย
วันพุธร้านนิดยำสดจะขายอยู่ที่ ตลาดนัดบางทรายนะครับ จะอยู่ติดกับเทศบาลตำบลบางทรายเลย ส่วน วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์จะขายอยู่ที่ ตลาดนินจาอมตะชลบุรีนะครับ เสิร์ชหาใน Google ได้เลยครับ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราซื้อให้เป็นไม่เสร็จ ไปกดให้พี่ฝ้ายบางครั้งพี่ฝ้ายก็ไม่ได้
ใช่แล้วครับ
เอาสแกนเหรอคะ ได้อะไรคะ
สงกรานต์นี้เที่ยวไหนกันครับเนี่ย
ตอนแรกจะกลับบ้านโควิดมันมาก็เลยว่าไม่ไปแล้วพี่หยุด
ไม่ไปแล้วเนาะ
ค่ะ หยุดอยู่บ้านเพราะว่าที่บ้านมีแต่คนแก่นะ
อ๋อ เดี๋ยวเอาไปติดคนแก่ไม่คุ้มอีกเนาะ
ใช่ใช่ก็เลยหยุดอยู่บ้านไม่ไปไหนเลยพี่ พักผ่อน แรกว่าเดี๋ยวขายพรุ่งนี้อีกวันนึงก็จะหยุดแล้ว แต่โควิดมันมาก็เลยขายต่อถึงวันอาทิตย์
ขายต่อจนกว่าตลาดจะปิดอะไรเนาะ
ใช่ ชื่ออะไรคะชื่ออะไรลูก
ตลาดจะปิดยาวถึงวันพฤหัสใช่ไหมครับ
น่าจะประมาณนั้นนะคะเขาไม่ได้แจ้ง แต่ก็ไม่แน่ใจ
ปกติเนี่ยตลาดจะเปิดตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปนะครับแต่ สงกรานต์เนี่ยน่าจะเพิ่ม ไม่พฤหัสก็ศุกร์นะครับต้องดูทางเพจตลาดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ กุ้งสดไข่หมึกปลาร้าข้าวโพดอย่างเดียวใส่ถุง
ทางร้านก็ รับทุกบัตรของรัฐนะครับ
ไข่หมึก ไม่ใช่ทำข้าวโพดแยกน้ำให้น้าหน่อยลูกข้าวโพดอย่างเดียวนะ กุ้งสดไข่หมึกปลาร้าข้าวโพดอย่างเดียวลูก
ช่วงนี้มะนาวก็ขึ้นราคาโหดอีกแล้วนะครับ
กระสอบละ1,600
กระสอบละ 1,600 นี้มีประมาณกี่โลครับ
พ่อมะนาวมีกี่ลูกนะ1,600อ่ะ500 ลูก500 ลูกพี่
500 ลูก 1,600 บาท
ไม่ได้ไอ้นั่นไม่ได้ช่างไม่ได้ซื้อแบบกิโลซื้อแบบกระสอบละหนึ่งมันจะมี500
อ๋อ
ลูก แล้วคนนู้นจะเป็นคนคั้น
ครับ พอคั้นกันสดๆสัก500 ลูกเลย
ไม่พี่คั้นประมาณ5 กระสอบค่ะ วันละกระสอบค่ะพี่
อ๋อครับครับ
คั้นแล้วฟิตไว้แล้วก็ใช้จนถึงวันอาทิตย์ถ้ามันขายดีไม่พอก็คั้นเพิ่ม
อ๋อ ครับ
ไหนแล้วคือว่าอะไร
เฉพาะค่ามะนาวนี่ก็เอาเรื่องแล้วเนาะ
แต่ว่าเวลามันถูกมันก็ถูกนะพี่เราก็คั้นใส่ถุงใหญ่
เราก็ เหมือนกับถัวเฉลี่ยกันไปเนาะ
ว่าเราคั้นใส่ไว้แล้วก็มันก็มาแพงช่วงไม่กี่เดือนนี้แหละเดือนเดียวละมั้ง
ครับ ถึงมะนาวแพงก็ใช้นะครับเพราะว่าทางร้านใช้แต่มะนาวแท้
มันแพงประมาณเดือนกว่าๆแหละพี่แต่ว่าเราคั้นไว้มันก็มีไม่ใช่มันไม่มีเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าปีหนึ่งมะนาวมันต้องแพงอยู่แล้วรอบนึงอ่ะแต่มันจะแพงช่วงไหนแค่นั้นแหละ
ครับ ก็ ทางร้านก็จะเตรียมพร้อมไปแล้วเนาะ แต่การเก็บมะนาวสดอ่ะมันก็เก็บให้เป็นด้วยเนาะ
ที่ฟิตไว้เก็บไว้ได้ประมาณ 3-4 เดือนเลยแหละ
ครับ
ยำเห็ดหมูยอทะเลเลยค่ะคือสดไข่หมูเท่าไหร่แม่ คือสดไข่ ก็ถ้าเรารู้ว่ามันขึ้นอยู่แล้วปีนึงก็ ช่วง กระสอบละประมาณ400ก็คั้นได้เลย เพราะว่า บ้านคนทำน้ำส้มอะนะเขามีเครื่องคั้นอยู่
อ๋อ
ช่วงถูกๆเราก็ไปคั้นบ้านเขา
โอ้โหจากกระสอบละ400ขึ้นมา1,600
มันขึ้นเรื่อยๆนะพี่ถ้ามันถูกมันก็มีช่วงที่ถูกแล้วก็ช่วงที่แพง
ครับ
มันไม่ได้แพงขนาดนั้น ถ้าเยอะๆมันก็จะถูกหน่อย ช่วงนี้แหละแพง ก็ล่าสุดก็มาอยู่ที่700 700แล้วก็ขยับขยับขยับมันไม่ได้ขึ้นทีเดียว1,600พี่มันค่อยๆขยับทีละ100 200
ครับ มันเป็นไปตามกลไกการตลาดเขานะ
ใช่ มันค่อยๆขึ้นทีละ100มันไม่ได้ขึ้นทีเดียว ลูกค้ารับ เดี๋ยวมันก็ลงมันขึ้นไม่นานหรอกอย่างมากก็2 เดือน แต่เรามีสำรองไว้แล้วเราไม่ต้องกลัวข้อง
บางทีผลผลิตมันออกไม่ทันอะไรเงี้ยเนาะ
แต่ว่ามันไม่หอมเหมือนคั้นแบบบีบใส่สดๆอ่ะ
แต่เราก็ต้องใช้เนาะ
ต้องใช้แต่ว่ามันต้องหัวเฉลี่ยกันไป
ครับ
มันได้อยู่แล้วล่ะแต่มันได้มากได้น้อย เอา
ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ
วุ้นเส้นหมูขาไก่
เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ
มันไม่ได้แพงตลอด ขนาดพริกโลละ200ยังซื้อใช้มาแล้วเลยนับอะไรกับพวกนี้
<laughs> นี่ก็คือ
ใช่แบบ
พี่สะใภ้ของร้านสุนะครับ
แล้วแต่บางครั้ง
ที่ผมบอกว่ามีวันนี้พวกพี่ให้ก็คือพี่สะใภ้นี่แหละครับ เป็นคน แนะนำให้มาขายยำ
ไม่หวานไม่เผ็ด
มะเขือเทศอันนี้เขาเรียกมะเขือเทศอะไรครับเนี่ย
ราชินีค่ะ
นี่นะครับมะเขือเทศราชินีหายากเหมือนกันเนาะ
ช่วงนี้ถูกค่ะพี่ช่วงนี้เหลือโลละ 40 บาท30 บาท
ถูกแล้ว อ๋อ
ไม่หวานแล้วก็ไม่เผ็ด ช่วงแพงก็แพงพี่ทุกอย่างมันไม่ได้แพงตลอดแล้วก็ถูกตลอดมันก็
ครับเราก็ต้องจำช่วงให้ได้เนาะ
ใช่มะนาวมันจะแพงปีหนึ่งก็ประมาณสักเดือนถึง2 เดือน
ครับ
คุณก็ซื้อแล้วฟิตไว้เลย
เราก็ยอมที่จะกินแตกต่างจากเดิมไปนิดนึงแต่ยังไงรสชาติมันก็เปรี้ยวอยู่แล้วครับเพราะมะนาว
ใช่
ดีกว่าเราจะไปซื้อมะนาวแพงๆมันก็ทำให้เราขายแล้วไม่มีกำไรเนาะ
กำไรมันมีแต่มันได้น้อยพี่แล้วแต่บางช่วงเนาะ
ครับ
ขายของมันก็เป็นเรื่องธรรมดา อย่างวันนี้ท่าทางเหมือนคนจะน้อย แต่เวลาเยอะก็เยอะ
ครับ โอ้โหตอนนี้ร้านนิดยำสดก็ ลูกค้ารุมกันเต็มร้านเลยครับ เดี๋ยวไปให้ชมฝั่งข้าวยำแหนมคุกบ้างนะครับ นี่นะครับ ส่วนใครอยากทานน้ำส้ม เย็นๆชื่นใจก็มาอุดหนุน น้องอ้นกันได้นะครับ น้ำส้มนี่ก็สามารถที่จะสแกนได้เนาะอ้นเนาะ ทุกอย่างนะครับ เสียอ้นจัดให้นะครับ
ชื่ออะไร
นี่นะครับ ที่ร้านเนี่ยวัตถุดิบจะสดใหม่อยู่ตลอด แล้วก็ขายกันราคาไม่แพงครับ อย่างข้าวยำแหนมเนี่ย40 บาทนะครับเริ่มต้น ส่วนจะพิเศษยังไงก็สั่งกันเพิ่มได้เนาะ
ของเราก็เป็นสมบูรณ์นาวาสุทธิราช นอกปกครอง
ครับ บอกได้เลยนะครับว่าบรรยากาศอย่างนี้ ถ้าร้านไม่เด็ดจริงเนี่ย หาชมได้ยากเนาะ เรียกได้ว่าลูกค้าต่อแถวกัน เป็นเมตรครับ จะพูดว่า8 เมตรก็ใช่ที่นะครับ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเลยความสะอาดที่ร้านเนี่ย บอกได้เลยว่าเต็มร้อยจริงๆ เรามาดูข้าวยำแหนมไม่เผ็ดนะครับ นี่นะครับ จริงๆผมเป็นคนที่ชอบทานมากแต่ช่วงนี้ต้อง ลดนะครับเพราะว่า มันทานแล้ว มันจะมีปัญหากับสุขภาพเนาะเพราะผมแพ้อาหารอยู่ อันนี้เป็นเกล็ดขนมปังใช่ไหมครับ
เป็นเกล็ดขนมปังครับมะพร้าวเนื้อมะพร้าว
ผสมกับมะพร้าว
มะพร้าวครับ มะพร้าวอย่างดีเลย
นี่นะครับ อย่างนี้ก็คือราคาปกติใช่ไหมครับ
ปกติครับผม
ครึ่งกะละมังนะครับ มาแวะชิมลิ้มลองกันได้ที่ตลาดนินจาอมตะชลบุรี ตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปนะครับถ้ามีผู้ช่วยเนี่ย ร้านนี้จะมาขายข้าวยำแหนมที่นี่เนาะ ส่วนถ้าวันไหนวันพุธไม่ได้มาก็แสดงว่าอยู่ที่ ตลาดนัดบางทรายนะครับแต่ไม่ได้ขายข้าวยำแหนม
ในช่วงสงกรานต์นะคะช่วงเทศกาลสงกรานต์หยุดเฉพาะวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเท่านั้นค่ะและจะเปิดให้บริการตามปกติในวัน ศุกร์ที่ 16 นะคะในวันศุกร์ที่ 16 เป็นต้นไปนะคะทางตลาดเปิดให้บริการตามปกติค่ะทางตลาดหยุดช่วงสงกรานต์เฉพาะวันจันทร์
ถึงวันพฤหัสนะครับ สรุปแล้ว
ขออภัยค่ะวันจันทร์ที่ 12 ค่ะ ทางตลาดหยุดวันจันทร์ที่ 12 ถึงวันพฤหัสที่ 15 นะคะ สำหรับวันศุกร์ที่ 16 ทางตลาด
โอเคนะครับ
ให้บริการ
คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
จันทร์อังคารพุธพฤหัส